เป็นไงบ้าง
อะไรนะอะไรนะ
อืม
ไม่รู้รสเหรอ
แซ่บอีหลีครับ สวัสดี คุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV นี่คือรายการ
ครัวหัวกล้วย
ครัวหัวกล้วย ซึ่งตอนนี้รายการครัวหัวกล้วยนี่ดำเนินรายการโดยพ่อกริลส์
โดนผมยึดไปแล้ว
โดนยึดรายการไปแล้ว
เปล่าหรอกค่ะ
ไม่มีใครมาช่วยไง
<laughs> ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบู BANKOKU นะคะอยู่แถวรัชดานะคะ
เป็นร้านชาบู แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับชาบูนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเทปที่แล้วเปิดบริสุทธิ์นะคะ เราจัดการชาบูเรียบร้อยแล้ว และนี่คือภายหลังที่เราทานชาบูเสร็จ เราก็เลยจะมาทำอาหารว่างก็คือของหวานนั่นเองค่ะที่มีอยู่ในร้าน
ของหวานเพราะทานคาวแล้วก็ต้องทานหวาน
ใช่ที่มีอยู่ในร้านค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เรามาทำนะคะ เขามีคนทำให้ แต่วันนี้เราขอบุกครัวเขา
อืม
ทำเอง
ซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ
ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราทำกันไม่เป็นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ต้องมีพ่อเนี่ยผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นพ
ยืนอยู่ตั้งนานผมก็นึกว่ามายืนทำอะไรตรงนี้ จริงๆเป็นผู้
พี่นพ
ดูว่าขโมยของหรือ
เชี่ยวชาญ
เดี๋ยววันนี้พี่นพนะคะเป็นพี่ที่
เปล่าอะไรเงี้ย
อ่าเชิญตรงกลางเลยครับ
ร้านบังโคกุนะพี่เขาจะมาสาธิตการทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะไอโกก็คือแป้งแป้ง
ใช่ครับ
Pan Cake ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นค่ะ ให้พี่นพสอนเรานะคะ
ไม่แล้วเนี่ย
ในการร่อนแป้งครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้พิธีกรสองคนของเราทำตาม
ได้
โอ้ยเรื่องร่อนถนัดนัก
ร่อนร่อนแป้งนี่ก็คล้ายๆกับเวลาที่
ขั้นตอนแรกคือตักขึ้นมา
ร่อนสะโพก
เอาขึ้นมาครับผม
คือแป้งเราทำไว้แล้ว แล้วก็
ใช่ครับ
ตักขึ้นมาหนึ่งทัพพี
ไม่ใช่แล้ว
ใส่ลงไปในกระทะเลย
แล้วก็ร่อนใช่ไหมเอาพี่พอร่อน
ร่อน
ร่อนเร็ว
คล้ายๆกับร่อนสะโพก
ไม่ใช่ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปทิ้งมันไว้ก่อน
ใช่ครับ
ต้องทิ้งไว้กี่นาทีเนี่ยอย่างเงี้ย
ไอ้ ทิ้งไว้กี่นาทีคะพี่
ประมาณหนึ่งนาที
ประมาณหนึ่งนาทีจริงๆแล้วอ่ะสังเกตเลย
อาจับเวลาเลยจับเวลา
ให้ตรงเนี้ยมันปุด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 เมื่อไหร่แสดงว่ามันน่าจะใช้ได้
ใช่มันจะชื้นมันจะออกไปจะเห็นเรื่องนี้
ใช่เอ่ออย่างนี้มันมีไส้ใช่ไหมคะพี่
แป้งมันจะปูดขึ้นมา
มีครับผมจะมี
ตอนนี้ที่ร้านมีอยู่กี่ไส้คะ
มีสองไส้ครับกล้วยแล้วก็ฝอยทอง
กล้วยและฝอยทองแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไอศ
ใช่ครับ
กล้วยแล้วฝอยทอง
ครีมที่ร้านมาทานคู่เนี่ยก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าจริงๆแล้วมันเปรียบกับเหมือนเครปเย็นเราทานคู่กันได้
ใช่ครับ
ไอ้กล้วยเนี่ยมันเป็นกล้วยอะไรทำไมมันดูเหมือนกล้วย
อ่า
เอ่อ
เชื่อมเลยอะ
อันนี้เราแช่แช่น้ำครับ
อืม
แช่น้ำไว้
เพื่อจะไม่ให้ไม่ให้กล้วยมันเป็นสีดำ
อืม
อืม
แป้งเริ่มปูดแล้ว
แป้งแป้งเริ่มปุดแล้วค่ะ
เหลือ
ไม้ไม้ไม้
ลืมไปว่าต้องให้พี่นกเขาสาธิตนะคะ
เหลืออีกประมาณสิบวินาที
จับเวลาด้วย
เหลืออีกประมาณสิบวิค่ะพี่นกต้องตามต้องตรงเวลานะคะ
ผมจับเวลาไว้เอ่อค่อนข้างตรงเวลา
ไม่ใช่เอาขึ้นมาไหม้ไม่ได้นะคะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ได้
ได้อยู่
แล้วหลังจากนั้นเราก็คว่ำเลยเราจะทำอยู่หน้าเดียวโอ้โห
ใช่ครับ
อ๋อสวยงาม
สวย สวยมากค่ะหลังจากนี้ล่ะคะทำยังไงเอ่ย
อ่า ห่อเลยครับ
ห่ออ่ะห่อยังไงเอ่ย
เอาเป็นไส้อะไรดีครับ
บานาน่าก็ต้องเป็นกล้วยเลยค่ะ
ผสมกันเลยครับ ขอกล้วยฝอยทองได้ไหม
ห่อกล้วยกับฝอยทองก่อนเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวทาวิปครีมใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ใช่ครับ
มันถาดหมุนไป
ดูวิธีการทำไว้นะคะว่าพวกพวกพี่ๆต้องทำ
ผมทำไม่ได้ครับอย่างเงี้ย
มันคล้ายๆกับเวลาจะโกนหนวดใช่ไหม
ก็ใส่กล้วยครับ
เราใส่พอประมาณนะเดี๋ยวพี่อาจต้องทำกล้วยหนึ่งชิ้นวางเข้าไป
กล้วย ฝอยทองสักน้อยนึงนะโอ้ย
ดูแล้วก็เหมือนจะไม่ไม่ซับซ้อนมากมายนะ
ไม่ยากไม่ยากมากแต่เราจะดูนะคะว่าคนที่บอกว่าไม่ยากมันจะทำได้หรือเปล่านะคะ
แค่บอกว่าไม่ซับซ้อนไม่ได้บอกว่าไม่ยาก
มันก็เหมือนเหมือนกัน
ก็พับเข้ามาครับ
พับแล้วก็
ก็ม้วนไปเลยครับ
ม้วนอย่างนี้อ่า อือหือดูดีกันเลยทีเดียวแล้วจานมาค่ะ
พร้อมกระซวกนี่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
วาง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอ้โห
ง่ายไหมครับ
นั้นทำไปผมไป
ง่ายง่ายง่าย
มัน
กินได้ไหม
มันดูไม่ซับซ้อนเลยดูง่ายดายมาก
มันดูไม่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นอ่ะมา Mr.Bryan
ผม ต้องชิมก่อน
เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะที่ได้สัมผัสกับอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลืมแล้วผมต้องทำไง
ตักขึ้นมาอ่ะ
ยกออกก่อนอ่
อ๋อยกขึ้นมา
ยกก่อนเออแล้วก็มาหนึ่งกระบวย
าขอขอมือคืนขอมือคืน
เดี๋ยวจะไม่เหลือมือไว้สาวแหน
ปึ๊บเรารอดค่ะ
ปึ๊บ ร่อนให้ทั่ว
ไม่รอดแล้วล่ะ
อ่าข้อมือไม่ไปนะครับ
มามามามันติดนาฬิกา
เหมือนบอกหวยอะไรสักอย่าง
เนี่ยคนเขาบอกว่าเขาแบบไม่ซับซ้อน
เหมือนอะไรนะครับเหมือนเหมือนเหมือนใบหวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จินตนาการไปถึงโน่นเลย
อ่าได้แล้วเต็มละ
ยังยังจะเหลือหน่อยนึงโอเค
โอ้อุดอุดมัน
โอ้ยแป้งหนาแล้ว
เป็นขนมเบื้องแล้วตอนนี้
โอเค ผมจะจับเวลาน่าจะสักนาทีครึ่ง
เพราะว่ามันทำแป้งหนาไปเราจะมาดูกันว่าคนพิการนะคะเขาจะทำได้หรือเปล่า
ดูสิเห็นไหม นี่ มันอาจจะมีหวยขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
แป้ง
กี่นาทีละเหลือกี่นาทีเหลือกี่วิ
เอ่อ
ยังยังยังไม่ได้
เหลืออีกประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
เฮ้ย
เออสี่สิบสี่สิบ
เลยเหรอ
<laughs>
สามสิบวิ นี่เราไม่ต้องทำอะไรมันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เรายืนรอ
เห็นแล้วรู้สึกอยากจะจับพลิกมากเลยนะ
เราไม่ทำสองด้านเนี่ยทำด้านเดียวนี่ลองเราลองแซะดูสิ
ดูซิดูซิ
โอ้ยได้แล้วพี่อ่านเร็ว
โอ้ยโอเค
เหมือนตรงนั้นจะไม่
ความลงนี่เลย
ๆพลิกตรงนี้ก่อน
สุกเลย
ความไม่ลง มันไม่ลงพอลงแล้ว
ลงแล้วครับ
ลงแล้วอุ้ยสวยสวยอยู่ได้อยู่ได้
โอเค โอเคนี่ คล้ายๆกับดวงจันทร์หรือว่าดาวอังคาร
ห่อห่อเลยห่อ
หยิบด้วยมือร้อนๆ แม่
เอาฝั่งนี้ลงครับกลับด้านครับครับผม
ให้ตายสิ นี่ขนาดมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างๆแล้วนะ
พี่นกบอกว่าหนักใจเลยกันที่ฉันสอนไปแล้วนะทำไม่ได้เนี่ย พี่มือสั่นทำไมเนี่ย
ต้องค่อยๆปาดอย่างประณีตยังไงวะเนี่ย เออ
<laughs> เอาวิปครีมละลายแล้ว
โอ้ยใครใครจะกินตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยว
ได้ได้ ห่อสวยๆ
อ่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว
เออดีดี ก็ไม่ค่อยเห็นพี่อั๋นทำอะไรแบบนี้นะส่วนใหญ่จะเทปอื่นๆก็จะเห็นพี่อั๋นรอกินอย่างเดียวนะคะอ่ะ
ต้องขยับกล้วยมาฝั่งนี้ใช่ไหม ครับเอากล้วยมาไว้ฝั่งนี้ครับจะได้จะได้ม้วน
เปลี่ยนกล้วยเอาไว้ฝั่งนี้
อ๋อ ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย
ห่อยังไงจำได้ไหม
ซ้ายขวาซ้ายขวาก่อน
ซ้ายอ่ะเหมือนห่มผ้า
ซ้าย ขวา
รู้สึก
ฝั่งนี้ครับม้วนม้วนจากฝั่งนี้ไป
ตรงนี้
ม้วนม้วนม้วนค่อยๆจับ
อ๋อ
เก็บปลายนิดนึง
เฮ้ยได้อยู่
แหม เอ
ไม่ใช่พี่ก็วางอย่างนี้ดิ
ชิ้นแรกในชีวิตหลังจากที่ได้ลองทำแล้วผมบอกได้เลยว่าซื้อแดกดีกว่า มัน ไม่ถนัดจริงๆ
อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตหรือเปล่าครับดูเข้มๆเนี่ย
เดี๋ยวพอกริลส์เขาจะโชว์การทำ เขาเรียกอะไรนะ
ยกยกกระทะให้หน่อยสิ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกไอโกค่ะเป็นแพนเค้ก
ไอโก อารมณ์เหมือนเครปมา
เหมือนเครปเย็น
โชว์การทำด้วยแขนเดียวเนี่ยมันจะเกินไปหน่อยแล้วนะ
เฮ้ยอ่อยเด็กมันโหทำไมมันไม่เต็ม บ้าจริง
โอ้หนากว่าพี่อันอีกหนักหนักกว่าพี่อันอีกเนี่ย
ไง
ผมว่ามีคนแย่กว่าผมอีกนะดูจากสภาพแล้ว
ร่อนเองมันก็ไม่เป็นหรอกอย่างเงี้ย
มันแย่ตั้งแต่ตอนเทแล้วเขาต้องเทตรงกลางก่อน
พวก พวกมือสมัครเล่น กี่นาทีแล้วฉันชอบมากเลยไม้พายของเขานะ
อ่า เหลืออีกประมาณอ่าสี่สิบเก้าวิ
นิ้วก้อย
ขอบขอบเริ่มไหม้แล้ว
เฮ้ยสนใจขอบ
นี่ตรงนี้พี่ยังไม่สุกเลยนะ
มันมันเริ่มดูดี
เนี่ยเห็นไหมไหม้แล้ว
ได้แล้วนี่ผมว่าคนที่มีพรสวรรค์เนี่ยเขาทำมือเดียวเขายังทำได้ดีกว่าผมอีกนะ
แป้งไม่สุกเลย
ได้แล้วเสียเวลา
หุย
ยกมาไว้นี่เลยยกมาไว้
โอ้ย เอาช่วยเขาหน่อยค่ะพี่อั๋นโอ้
เอ้าเมื่อกี้ฉันทำคนเดียวเลย แล้วจะทำไมเขาต้องช่วยเขา
พี่พอเขาพิการ
กำลังจะดูว่าเขาจะใช้มือเดียวทำได้สักแค่ไหนกัน
ไอ้ขออีกหน่อยนึง อ๋อ
เอาใส่ที่พี่แบบที่พี่กินได้อ่ะ
กล้วยอ่ะเขาให้ไว้ฝั่งนี้
อ่า
อ่า เมื่อกี้แอบลอกการบ้านใช่ไหมกล้วยวางฝั่งนี้
ไม่ผมรู้อยู่แล้วผมจำเทคนิคเขาได้ลงไปซิเออเห็นไหม
อ่า
นี่ดู
เออ
เฮ้ยอย่าออกมาอย่าออกมา
อ่ะช่วยเขานิดนึงค่ะ
ม้วนม้วนด้วยมือเดียวแหม
เดี๋ยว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 ใครจะไปทำได้ มันไม่ได้มันไม่ได้
เละเละเละตรงนี้แหละ
อ่ะ
แกช่วยช่วยพี่พอหน่อยเราจะช่วยพอกิวนะคะเราเห็นว่า คุณพอกิวมือเขา
น่าสมเพชมาก
หักนะคะเรา
<laughs> โหตอนแรกมันก็สวยอะเมพอแกมาทำเนี่ยของฉันเละหมดเนี่ย
นี่มีแพลม
มันก็แพมหน่อยๆ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ได้อยู่
เรียบร้อย
หันอีกหันอีกด้านหนึ่งออกสิเออ
ก็ยังสวยกว่าของพี่อั๋นอะเปรียบเทียบกันเลยนี่ของพี่อั๋นนะไม่ไม่บวมบวมนี่ของพี่พอ
ไอ้ตายสิ
แล้วมาถึงตาของหนู
มา จะรอดู
ฉันเห็นพี่เขาทำยังไม่มีความหกเลยนะทำไมเราทำกันหกเละเทะเอ้ยเอ้ยโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ยี่น้องกันเนี่ย
ไม่น่าไม่น่ารอด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย พี่
โอ้มีปะชุนโอ้สวยงาม
อื ม
รายกาด
เกือบไม่รอด เมย์ว่าเมย์จะแต่งอย่างไม่เหมือนของพวกพี่
ไข่
ไม่
มะนาว
ใครจะกินไส้มะนาวได้เหรอ
แพนเค้กที่บ้านฉันกินมะนาวกับน้ำตาลเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เทปที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
กิน ถ้าเป็นพ่อผมพ่อผมจะบอกกินจนเหนื่อย
กินจนเหนื่อยเลย
กินจนเหนื่อย
เวลาเก้าสิบนาทีนี่คุ้มไหมคะ
ผมมาไม่ถึงเก้าสิบนาทีผมมาแค่
แต่รู้สึกว่า
มันคุ้มตั้งแต่สิบนาทีแรก
สิบนาทีแรก
ที่ผมหย่อนดากลง
มัวแต่คุยแล้ว Pan Cake หนูไหมอะ
มันจะพลาดตรงนี้เฮ้ยสวย
อ่า
มันมันน่าจะไหม้แล้วล่ะ
สวย เฮ้ย
นี่โชว์ก่อนนะ
ถ้าสองนาทีนี่มันจะเป็นไง
สองโม
เป็นเป็นช็อกโกแลตเลยล่ะ
ยืดเลยแล้วมาถึงตานี้ส่วนตัวแล้วนะคะปาดลงไปแบบ
ทีบเลยทีบเลย
บนวิปครีมละลาย
เป็นไงล่ะมันไปได้ง่ายนะ
หนูก็ทำสวยกว่าพี่เอาอันนี้หยิบนิดนึง
<laughs>
หนูเอาเป็นไส้กล้วยอย่างเดียวแล้วกันนะคะ โอ้ย
อ่ะ โหมีหลายทบหลายทบเกิน โอ้ให้ตายสิ
มันไม่แพรมหรอกนะ เออ
น่ารัก
น่ารักแต่งหน้าแต่งตามันตามสไตล์
โอ้
เอาวางเทียบกันเลยสิโอ้โห
อ่ะมาเทียบกันนะคะว่าของใครเป็นของใครค่ะขึ้นชื่อให้ด้วยนะคะนี่ของเมย์นะคะนี่ของพี่พอลอันนี้ของพี่อั๋นและนี่ของพี่นพค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนสอนเราทำสวยสุดค่ะ
เป็นเมนูที่รวดเร็วมาก
ง่าย ง่ายค่ะเพราะว่าเขาทำให้เราเสร็จสรรพแล้วนะคะซึ่งมีทานได้ที่ร้าน BANKOKU คือเราทานบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วก็มาให้พนักงานทำให้เราเราสั่งเลยใส่หน้าอะไรใส่ไส้อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้า people อยากจะเดินทางมากินที่นี่ทำไงต้องมายังไง
ต้องมายังไงใช่ไหมคะ เอ็ม อาร์ ที รัชดาค่ะ
รัชดาทางออกสี่
ทางออกประตูที่สี่นะคะแล้วเดินเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอป้ายใหญ่ๆที่เขียนว่า
อืมหรือจะ
BANKOKU
อยู่ตรงนี้ซอยอะไรนะรัชดา
รัชดาซอยยี่สิบค่ะ
ซอยยี่สิบเขามีสาขาไหม
ซอยยี่สิบ
ตอนนี้ BANKOKU มีอยู่สาขาเดียวคือที่นี่
ซึ่งถ้าจะกินเจ้า ไอโกมากินที่นี่ได้
ใช่ค่ะพี่นพคะไอโกนี่มันมีสาขาที่ไหนไหมคะหรือว่าจะมีที่นี่ มีที่นี่ที่เดียวนะคะไอโก
ที่นี่ที่เดียว และนี่คือเมนู ไอโก
ไอโก
บังโกกุ
บังโกกุ
โอเคเดี๋ยวเราให้แดกเกอร์มา
โอเค มาลองชิมดีกว่านี่เอ็มมาพอดีเลยมานี่แล้วเอาของพี่ไปกิน
มาลองชิมรสชาติ
ของฉันอร่อยนะอยากให้คนอื่นชิมไม่อยากกินเองเลยอ่ะรู้แล้วยัดไปในตู้ดีกว่า
เอาไปกิน
รสชาติแซ่บมาก
แซ่บอะไรมันเป็นของหวานน้อยไป
รสชาติดี
มันไม่กินธรรมดาไม่ได้
อันนี้ของ Mr.Bryan
เออเนี่ยแหละอ่ะ
ขาวๆนิด
จึ๊บ
เมย์ทำไมร้าย มันต้องโดน
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อะไรนะไม่รู้รสเหรอ
แซ่บ แซ่บอีหลีครับ
พูดดังๆ
อร่อยมากครับ อืมอืม
เดี๋ยว
อืมผมกลืนไม่ได้
ตอบตามความจริง
โอ้อร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันอร่อยมากเลย
ยังไม่อร่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย
อืมมันอร่อยที่สุดในโลกเลยน่ะ
แค่นั้น
อันนี้คือ
อ่าต่อไปพี่นุ่นนะคะ
กล้วยพี่พอเราขอกินแบบสุภาพชนหน่อยละกันไม่งั้นไอสิ่งที่กินเข้าไปก่อนหน้านี้มันจะพุ่งออกมาโห
เออ โอ้โห โอ้โห
รสชาติเหมือนเครปเราว่ามันไม่หวานเกินเราว่าโอเคนะ แต่ว่าพี่แม่งห่อเละจิ๊บเป่งเลยว่ะพอกริวต้องไปฝึกห่อใหม่นะ จริงๆนะ เราขอกินแบบสุภาพชนหน่อยละกัน
เราจะปิดรายการกันด้วยคำสุดท้ายของวันนี้
ไม่
ใช่ได้
ผมจะไม่ให้ปิดรายการง่ายๆผมจะปิดรายการด้วยคำนี้ต่างหาก เยี่ยมไปเลย
ไม่ผมไม่ให้ปิดรายการด้วยคำนั้นผมจะต้องปิดรายการด้วยคำนี้ต่างหาก
แต่ก็ไม่นับข้าวเกรียบ
อืม
ครัวหัวกล้วยเทปนี้ฮะขอขอบคุณร้าน BANKOKU ชาบูชาบูสาขารัชดาแห่งนี้นะครับก็ให้เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้
เรามากินฟรี
อาหารอร่อยอร่อย
เราพูดอย่างนั้นไม่ได้เรามาทำหน้าที่ของเราครับ อาหารอร่อยบริการดีครับสะอาดสะอ้าน มีเมนูให้เลือกสรรอาหารซีฟู้ดติ่มซำผักสด
ใช่
เส้นมาม่าชอบใช่ไหมมาม่าเราคนชอบมาม่าก็มาได้นะฮะเอ่อเมื่อกี้นะครับ
ชื่อคล้ายๆวงยูโก
ขนมไอโกอ่าผมนึกถึงยูโกทุกทีเลย
โดยยูโก
โดยยูโกฝากติดตามเทปโคกล้วยด้วยครับ
ครับ
เทปหน้าจะเป็นอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน
เทปหน้าจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ เพราะว่าเรามีก็ไม่มีใครรู้สักคน
ไม่มีใครรู้
ไม่
ใช่
ไม่มีใครรู้เพราะยังไม่ได้คิด
เคยคิด ไม่เคยคิดว่าจะมีใครรู้เลย
ใช่
บาย
มากินไส้กรอกด้วยกันได้ไหม ได้กินไส้กรอกกับเธอฉันคงดีใจ ไม่หลอกใครแค่สอดไส้เอารักใส่ไว้ข้างใน ไม่กรอกกลิ้งแค่รักจริงให้ตายโอ้ไส้กรอก